ปวดหลัง ปวดเข่า เป็นเวลานาน ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถเดินได้ตามปกติ ผมไม่อยากให้ภาพแบบนี้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของคุณ และคนที่คุณรัก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องป้องกัน และรักษาอาการเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆ
วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง สำหรับการดื่ม Dulyn Sure มีความรู้สึกว่าข้อเข่าข้อแขนที่ดังก๊อบแก๊บก็ได้หายลงไป การปวดเมื่อยปวดร้าวที่หลังก็ได้หายลงไป จะลองดื่ม Dulyn Sure ต่ออีกสักพักหนึ่งให้ครบหนึ่งเดือน ร่างกายก็คงจะสบายขึ้นมากกว่านี้นะคะ ลองลองดูนะคะ ลองดื่มดูมีประโยชน์ คุณภาพดี รสชาติดีดื่มง่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพื่อนใช้อยู่และเพื่อนแนะนำให้ลองลองลองดื่มดู ผมว่าพอดื่มแล้วผมรู้สึกว่ามันดีขึ้น มันก็ดีไปขึ้นตามระดับเป็นระดับชั้นไปเรื่อยๆ ผมก็อยากจะลองใช้ให้ต่อเนื่องดูว่าเป็นผลระยะยาวและจะดีขนาดไหน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ที่เพื่อนแนะนำมา ผมก็อยากจะใช้ดูครับ
เนี่ยปวดไหล่แล้วก็อยากจะยกไม่ขึ้นแล้วก็หลังข้างซ้ายนี่พอรู้สึกว่าเอายายเอานมนี่ไปกินประมาณเกือบเกือบสิบห้าวันแล้วมันก็ดีขึ้นมันยกได้สบายแล้วเนี่ย หลังเรื่องมันจะไม่หายแต่ตอนแรกมันจะตึงล้าวไปหมดเลยพอกินนมเข้าไปเนี่ยมันก็ดีขึ้นเยอะเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
แม่ปัดค่ะ
แม่ปัด คุณแม่ปัดอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสาม แล้วนะคะ อยากสอบถามนิดนึงค่ะ คุณแม่คะเคยมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าบ้างไหมคะ
มีค่ะ ช่วงนี้มีอาการค่ะ
คุณแม่บอกว่าช่วงนี้มีอาการปวดข้อปวดเข่าแล้วเวลาเขามีอาการแบบนี้ คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ค่อยสบายตัวค่ะ มันชาชา
อืม อ๋อ เวลาเราปวดข้อปวดเข่านะคะ ผู้สูงอายุเขาก็จะบอกว่ามันไม่ค่อยสบายตัวเนาะ
อายุหกสิบแปดแล้วค่ะ
โอ้หกสิบแปดแล้วอืมแล้วคือด้วยช่วงวัยของคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องของการปวดข้อปวดเข่าบ้างไหมคะ
ก็มีค่ะ
โอ้โห เวลาเราปวดนี่เรารู้สึกไม่ดีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
วันนี้ทรายอยากจะถามนิดนึงว่าคุณแม่เคยมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าบ้างไหมคะ
มีค่ะ
อืม คือตามช่วงวัยเนาะ
จ้ะ
แล้วคือเราถึงขั้นว่าเคยหาวิธีแก้ไขกับเขาไหมคะ
ส่วนมากจะ
ว่าต้องทำยังไง
ไปหาหมอค่ะ
โอ้ยไปหาหมอเลยเหรอคุณแม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะทรายมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำค่ะ คุณแม่เขาชื่อว่า Dulyn Sure นะคะ นี่ดื่มง่ายมากไม่เชื่อเดี๋ยวทรายให้คุณแม่ลองชิม นี่ดื่มได้เลยค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะมาถามกันว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างคะ ดื่มดื่มง่ายไหมเอ่ย
ดื่มง่ายอร่อยดีค่ะ
ดื่มง่ายอร่อยดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะได้รับมาตรฐานจากประเทศอเมริกา เขาจะช่วยในเรื่องของการปวดข้อปวดเข่าทานได้ทั้งเช้าและเย็น
ก็คุณแม่คิดว่าก็จะ ดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่าในการปวดข้อปวดเข่าอะไรปวดกระดูกอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ อืม รับรองว่า
เพราะแม่มีอยู่ในตัว
<laughs> คุณแม่บอกว่าเป็นปัญหาที่แก้ยากมากๆแต่ว่าถ้าเราดื่มเป็นประจำแล้วเนี่ยคาดหวังว่าเขาจะช่วยได้แน่นอน
ค่ะ ค่ะแก้ยาก
ในเรื่องของการ
ค่ะช่วยได้แน่นอนค่ะ
ปวดข้อปวดเข่านะคะ
ค่ะ
ทรายฝากไว้ด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
Dulyn Sure ค่ะคุณแม่คะอันนี้นะคะเขาได้รับมาตรฐานจากประเทศอเมริกาและที่สำคัญค่ะ
ดูค่ะ
ถ้าเราดื่มอย่างต่อเนื่องนะคะ จะช่วยในเรื่องของลดอาการปวดข้อปวดเข่า ถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะกับผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
ที่มีชื่อว่า Dulyn Sure เย้บ๊ายบาย